เรื่องราวลึกลับในผืนป่ามีอยู่มากมายไม่จบไม่สิ้น ยากที่จะคาดคะเนได้ว่าจะเจอกับอะไรบ้าง ผู้ที่เข้าไปในป่าไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้าน ต้องรู้จักแก้ปัญหาหรือวิธีเอาตัวรอดได้ อีกอย่างความชำนาญในการใช้อาวุธต้องมี ถ้ามีวิชาอาคมด้วยแล้วย่อมไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น แต่สำหรับป่าแห่งนี้อะไรก็ช่วยไม่ได้นอกจากโชคชะตาเท่านั้นแม้พระธุดงค์ผู้ทรงศีลที่มีจิตสมาธิอันแก่กล้า ก็ยังไม่สามารถจะเอาตัวรอดได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ที่รอดมาได้นั้นเป็นเพราะโชคชะตาโดยแท้ ป่าที่ดูโปร่งโล่งเหมือนไม่น่ากลัวอะไร แต่กลับดูดผู้คนให้หายวับเข้าไปอย่างลึกลับ บางครั้งเกิดต่อหน้าต่อตาของผู้คนที่ไปด้วยกัน ไปสามคนหายไปสองคน หรือไปสองคนหายไปหนึ่งคนที่อยู่ก็วิ่งหนีป่าราบเพราะตกใจทำอะไรไม่ถูก นอกจากรีบหนีไปให้พ้นบริเวณนั้น แล้วก็กลับมาบอกญาติพี่น้องและชาวบ้าน แรกๆก็ไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นไปได้ แต่พอเจอเข้าหลายรายเรื่องราวก็เผยแผ่ออกไปหลายหมู่บ้าน ที่อยู่ในผืนป่าแห่งนั้นด้วย จนไม่มีใครกล้าย่ำกายเข้าไปหาของป่าหรือล่าสัตว์ จึงกลายเป็นเรื่องที่ล่ำลือถึงป่าลับแลที่เคยได้ยินในหลายพื้นที่แต่ป่าแถบนี้ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน หรืออาจจะเกิดจากประตูมิติหรือการกระทำของอะไรบางอย่าง ก็ไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันได้ ที่สำคัญผู้ที่รอดกลับมาได้หลายคนกลับเสียสติพูดจาไม่รู้เรื่อง จนจับใจความไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว แต่ไม่พบว่าผู้ที่รอดกลับมานั้นจะเป็นพระธุดงค์แม้แต่รูปเดียว จนต่อมาก็มีพระธุดงค์เข้ามาในพื้นที่ป่าแห่งนี้อีกเป็นหลวงพ่อวัยประมาณไม่ถึงหกสิบ มาปักกลดอยู่ใกล้กับหมู่บ้านก่อนจะเข้าป่า ต้องการจะธุดงค์ผ่านไปในวันรุ่งขึ้น เพื่อที่จะข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่ง เพราะจะทำให้การธุดงค์ของท่านไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมา ด้วยจิตที่มุ่งมั่นไม่ต่างจากพระธุดงค์รูปอื่นๆที่ผ่านมาทั้งหมด และไม่รู้สึกหวาดหวั่นกับภัยอันตรายใดๆ แม้แต่ชาวบ้านจะเตือนว่าป่าแห่งนี้ไม่เป็นที่น่าผ่านเท่าใดนักแต่ก็ไม่มีใครทัดทานหลวงพ่อท่านได้ ทำได้เพียงนำอาหารแห้งที่สามารถจะอยู่ได้หลายวันใส่บาตรให้ท่านไว้ฉันระหว่างทางเท่านั้น และเฝ้ามองจนหลวงพ่อท่านเดินลับหายไปในป่า ไม่มีใครกล้าเข้าไปส่งท่านเลยแม้แต่คนเดียว ขณะที่หลวงพ่อเดินลับเข้าไปนั้น ก็มีพรานหนุ่มในหมู่บ้านวิ่งตามเข้าไปด้วยโดยมีอาวุธปืนและย่ามที่ใส่อาหารและมีดหมอที่พ่อทิ้งไว้ให้ติดตัวไปด้วย ชาวบ้านได้แต่ร้องบอกให้ระวังตัว และปลอดภัยกลับมาเพราะรู้นิสัยความดื้อรั้นของพรานหนุ่มนี้ดี ห้ามก็คงจะไม่ฟังอยู่ดีชายหนุ่มที่วิ่งตามไปจนทันหลวงพ่อพระธุดงค์และเดินตามท่านไปแบบเงียบๆไม่พูดไม่จากันคงจะรับรู้ได้ถึงเป้าหมายที่จะไปพบเจอหลวงพ่อท่านเองเคยได้ยินเรื่องราวลึกลับของป่าแห่งนี้มาบ้างแล้วว่าแต่เดิมนั้นไม่เคยมีเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนจึงอยากจะรู้ว่าเป็นการกระทำของอะไรกันแน่ส่วนพรานหนุ่มนั้นมีชื่อว่าทิดเพียรซึ่งเป็นลูกชายของหนึ่งในพรานที่หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าเช่นกันด้วยว่ามีกันแค่สองคนพ่อลูกจึงไม่มีอะไรที่จะฉุดรั้งไม่ให้ออกตามหาพ่อได้และเชื่อว่าต้องเป็นการกระทำของอะไรบางอย่างเป็นแน่แท้ ทิดเพียรนั้นเคยตามพ่อเข้าไปล่าสัตว์ในป่ามาตั้งแต่เริ่มโตเป็นหนุ่ม และเติบโตมาจากป่าแห่งนี้เห็นพ่อล่าสัตว์มาตั้งแต่จำความได้ไม่เคยเกิดเรื่องแปลกๆแบบนี้เลยไม่คิดว่าครั้งล่าสุดที่ปล่อยพ่อให้ไปล่าสัตว์โดยที่ไม่ได้ตามไปด้วยเมื่อหกเดือนก่อนจะเป็นการเห็นพ่อครั้งสุดท้ายแต่ก็ยังเชื่อว่าพ่อยังจะสามารถเอาตัวรอดได้เพื่อรอสักวันที่จะกลับออกมาหลวงพ่อกับทิดเพียรไม่รู้เลยว่าจุดไหนมีคนหายหรือเป็นปากทางเข้าเมืองลับแลนั่นเพราะผู้คนที่หายวับเข้าไปกับตาเกิดขึ้นหลายจุดมากในป่าได้แต่เดินจับทางไปเรื่อยๆเท่านั้นสุดท้ายหลวงพ่อและทิดเพียรก็หลุดเข้าไปอีกที่ที่แปลกตากว่าป่าที่เดินผ่านมาเมื่อครู่ ป่าที่ดูโล่งโปร่งกลับกลายเป็นป่ารกครึ้มทันทีต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านเรียงรายไปทั่วป่าเหมือนไม่เคยถูกรบกวนมาเป็นร้อยปีพันปีมันใหญ่โตจนกิ่งก้านบางส่วนสามารถที่จะเดินข้ามหากันได้เลยทีเดียวในผืนป่านั้นมองไปได้ไม่ไกลมากนักเพราะไม้ใหญ่แทบจะปกคลุมจนลิบรู้สึกเย็นยะเยือกทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนร้อนจนแทบละอุไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีแดดเหมือนเดิมแต่กลับมีแสงสว่างให้มองเห็นได้ทั่วป่าทั้งๆที่ท้องฟ้านั้นมืดสนิทไม่มีแม้แต่เสียงสัตว์น้อยใหญ่ร้องให้ได้ยิน หลวงพ่อท่านเอ่ยปากกับทิดเพียรเบาๆว่านี่ไม่ใช่ป่าลับแลแต่อย่างใด อาจจะเกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมเป็นผู้กระทำขึ้น ไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามและไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร บอกให้ทิดเพียรคอยระวังตัวไว้ อาจจะเกิดอะไรไม่คาดคิดได้ท่านล้วงเอาสายสิญจน์ในย่ามออกมาเส้นหนึ่งกำไว้ในมือแล้วบริกรรมคาถาไปด้วยเดินไปด้วยเป่าพวดพวดลงแล้วก็ยื่นกลับมาให้ทิดเพียรที่เดินตามหลังอยู่ไม่ห่างผูกข้อมือเอาไว้เพื่อความปลอดภัย สายตาของทิดเพียรก็มองไปทุกทิศทุกทางเชื่อว่าอาจจะเห็นพ่อและคนอื่นๆที่พลัดหลงเข้ามาไม่รู้ว่าเวลาใดแล้วหลวงพ่อบอกให้หยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มองขึ้นไปพบว่าเป็นต้นมะเดื่อขนาดยักษ์ที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนและเหมือนว่าจะมีอยู่ทั่วไปในป่าแห่งนี้ลูกมันใหญ่เกือบจะเท่าไข่ไก่ ทิดเพียรลองหยิบลูกสีเหลืองที่มันหล่นลงมาบนพื้นมากัดกินก็พบว่ามันมีรสหวานชื่นใจน่าประหลาดหลวงพ่อท่านปักกลดพักอยู่ตรงนั้นเองแล้วส่งให้ทิดเพียรหาไม้แห้งที่อยู่ใกล้ๆมาก่อไฟกันสัตว์ร้ายห้ามแยกย้ายออกไปไกลเด็ดขาดเพราะอาจจะพลัดหลงหรือเกิดอันตรายได้ ได้ฟืนมาทิดเพียรก็รีบก่อไฟทันทีเผื่อว่าอาจจะมีใครเห็นควันไฟบ้างแล้วใช้มีดหมอที่ติดตัวมาตัดเอาใบไม้มาสุมเป็นที่นอนใกล้กับกลดของหลวงพ่อ ควันไฟเริ่มฟุ้งกระจายไปทั่วป่าไม่รู้ว่าผู้คนและพระที่หลงเข้ามาหายไปไหนกันหมดหลวงพ่อท่านก็ทำพิธีกำหนดจิตปักกลดของท่านจนเสร็จก็สั่งห้ามทิดเพียรออกจากบริเวณกลดในระยะห้าวาเด็ดขาดแล้วก็เริ่มนั่งวิปัสสนาทันทีปล่อยให้ทิดเพียรทำได้เพียงมองไปรอบๆคอยเติมฟืนไม่ให้ไฟดับให้มันติดอยู่ตลอดเวลา เอาใบไม้แห้งมาสุ่มบ้างเป็นบางครั้งให้เหมือนให้ควันนั่นเป็นสัญญาณไม่นานก็เหมือนกับว่ามีบางอย่างจับจ้องอยู่ โดยที่หลวงพ่อท่านรับรู้ได้ด้วยจิตจึงร้องถามไปทั้งๆที่ยังนั่งสมาธิอยู่ต้องการอะไรก็บอกมาทิดเพียรก็คิดว่าหลวงพ่อท่านถามก็เลยตอบไปว่าไม่มีอะไรครับหลวงพ่อบอกว่าถามพวกตัวที่เข้ามาเฝ้ามองอยู่ ทิดเพียรก็มองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบว่ามีใครอยู่ ก็คิดสงสัยว่าหลวงพ่อท่านเห็นอะไรทำไมตัวเองไม่เห็นหลวงพ่อท่านบริกรรมพึมพำอยู่ครู่เดียวก็เป่าพรวดพราดออกไปด้านหน้า ปรากฏร่างของเสือโคร่งตัวเขื่องยาวเกือบหกศอกยืนจังก้าอยู่ ทิดเพียรตกใจร้องลั่นยกปืนขึ้นยิงทันที ปังแต่กลับไม่ระคายเคืองผิวเสือตัวนั้นเลยแม้แต่น้อยมันมีดวงตาแดงฉานเหมือนกับไฟไม่มีผิด เสียงหลวงพ่อบอกว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่เป็นเสือผู้ที่มีวิชาอาคมที่ใช้วิชาเสือสมิงผิดผีผิดครู จึงได้กลายเป็นเสือป่าและคืนร่างเดิมไม่ได้เลย สร้างอาณาเขตของตนขึ้นมาจากอาคมทำให้มีคนพลัดหลงเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้ พระธุดงค์ที่หายไปทั้งหมดก็ยอมละสังขารเพื่อเป็นเหยื่อให้กับเสือสมิงนั่น เพื่อจะให้คนอื่นที่รอดออกไปปลอดภัย เสือสมิงนี่เลยไม่ถูกพระธุดงค์เหล่านั้นทำร้ายกับคนที่รอดออกไปกลับกลายเป็นคนที่เสียสติกันหมดที่มันมานี่ก็หวังจะคาบหลวงพ่อไปกินเหมือนอย่างเช่นทุกครั้งที่เคยทำแต่หลวงพ่อท่านยังไม่ยอมละสังขารเหมือนกับพระธุดงค์หลายรูปที่ผ่านมา เพราะยังไม่ถึงวาระของท่าน และต้องการจะมาปลดปล่อยผู้ที่ยังรอดอยู่ให้ออกไปจากป่าแห่งนี้ เสือสมิงนี่ก็เอาไว้ไม่ได้ อาคมจะคลายก็ต่อเมื่อเสือสมิงตัวนี้ตายเท่านั้น ผ่านมาก็นับว่ามันโชคดีที่พระมีเมตตาไม่ยอมพรากชีวิต แต่ยอมสละชีวิตของตนเองแทน แต่ครั้งนี้เสือสมิงนี่ถึงคราวแล้ว สร้างความเดือดร้อนให้กับทั้งพระและชาวบ้านมาพอสมควรแล้ว มันยังยืนจังก้าล่อหลวงพ่อลุกขึ้นไปเป็นเหยื่อ ร้องคำรามลั่นด้วยอาการกระหายเลือดเนื้อ หลวงพ่อบอกให้ทิดเพียรส่งเอาลูกกระสุนมาให้ท่าน ลงอาคมให้เพียงคู่เดียวก็ยื่นกลับมาให้ทิดเพียร ไม่ต้องรอให้ท่านบอกเป็นการชี้นำ และเป็นการผิดศีลไปมากกว่านี้อีก ทิดเพียรก็ยัดลูกกระสุนใส่ลังเพลิงแล้วก็ยิงทันที ปัง เสียงดังสนั่นป่าปนกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเพียงเฮือกเดียว กระสุนปืนที่พุ่งเข้าระเบิดหัวอย่างแม่นยำด้วยระยะเพียงห้าวา ที่หลวงพ่อท่านลงอาคมกำหนดจิตไว้ เสือสมิงนั่นก็ล้มฟุบกระตุกอยู่สองสามทีก็เงียบสนิทตายลงทันที ร่างกลับกลายมาเป็นชายชราที่นอนจมกองเลือดอยู่ หลวงพ่อท่านเมตตาทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้เรียบร้อย และสั่งให้ทิดเพียรหาฟืนมาเผาร่างชายชรานั่นเสีย พอร่างมอดไหม้ท้องฟ้าที่มืดมิดทั่วทั้งป่า ก็กลับคืนสู่สภาพปกติแต่เป็นช่วงค่ำๆแล้ว อาคมถูกล้างไปจนหมดสิ้นกับการตายของชายชรานั่น ทิดเพียรเผลอหลับไปและตื่นเอาตอนสายๆตอนที่หลวงพ่อท่านมาปลุก และดีใจจนบอกไม่ถูกที่เห็นพ่อและชาวบ้านที่รอดกลับมาหลายคน แต่ไม่พบว่าหลวงพ่อท่านอยู่ที่เดิมแล้ว ไม่รู้ว่าท่านจากไปตอนไหน พ่อของทิดเพียรเล่าว่าพากันใช้ชีวิตอยู่แต่บนต้นไม้ ช่วยกันทำนั่งห้างอยู่รวมกันหลายคนใกล้ๆกัน กินแต่ลูกมะเดื่อแทนน้ำและอาหาร และคิดว่าคงจะไม่มีทางรอดกลับออกมาได้แน่ เพราะปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือสมิงตัวนั้นได้ ต่อมาได้ข่าวว่าชายชรานั้นเดินทางมาไกลเหมือนกับนักรบ จนกลายมาเป็นเสือสมิงที่อยู่ในป่าแห่งนี้จนคืนร่างไม่ได้ ตามที่หลวงพ่อบอก เพราะก่อนที่จะเกิดเรื่องเคยมีพรานหลายคนเคยเห็นมาก่อนหน้านั้น